จำไว้นะ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจขนาดไหน ก็อย่าเล่าเรื่องอะไรให้คนห้าประเภทนี้ฟังเด็ดขาด นอกจากคุณจะไม่ได้อะไรจากเขาแล้ว และบางทีเขาอาจจะรอซ้ำเติมคุณอยู่ก็ได้ หนึ่ง คนประเภทที่เก็บความลับอะไรไม่อยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเผลอไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังแล้วก็ มีหวังได้รู้กันทั้งหมู่บ้านแน่นอน เพราะคนแบบนี้เขาจะรู้เรื่องราวของคนอื่นดีมาก คนอื่นมีปัญหาอะไรรู้หมด แต่เรื่องตัวเองกลับไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง และยิ่งถ้าเขาเคยนินทาเรื่องคนอื่นกับคุณ เวลาที่เขาพูดกับคนอื่น เขาก็คงนินทาคุณเหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญหาชีวิตแล้วไปปรึกษาคนแบบนี้ ยิ่งทำให้คุณต้องทุกข์ใจหนักกว่าเดิม เพราะเขาจะเอาปัญหาของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟัง จนปัญหาของคุณกลายเป็นเรื่องตลกในสายตาคนอื่น สอง คนที่ชอบพูดเกินจริง เพราะคนที่มีนิสัยแบบนี้ ถ้าคุณไปปรึกษาปัญหาชีวิตกับเขา เขาก็มักจะชอบแต่งเรื่องเพิ่มเติม ทำให้เรื่องที่คุณพูดผิดไปจากความจริง ทำเพื่อความสนุกปาก แต่งเรื่องเพื่อให้ไปกระทบถึงบุคคลอื่น จากที่มันไม่ได้มีอะไร ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โต จนเกิดความเข้าใจผิดกันได้ เพราะฉะนั้น คนที่ชอบทำอะไรเกินจริงแบบนี้ อย่าคิดไปปรึกษาอะไรเด็ดขาด เพราะเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณได้ สาม คนที่ชอบอิจฉาคนอื่น กลัวแต่คนอื่นได้ดีกว่า เพราะคนที่มีความอิจฉาคนอื่น พวกเขาจะไม่ชอบรับฟังเรื่องราวดีๆจากใครทั้งนั้น แม้แต่เรื่องความสุขหรือความสำเร็จของคนอื่นก็ตาม เขาก็จะไม่รับฟัง แต่เขาจะรับฟังในเรื่องที่ทำให้คนอื่นตกต่ำ หรือเห็นว่าคนอื่นทุกข์ใจ เรื่องแบบนี้เขาจะชอบมาก ถ้าคุณปรึกษาเรื่องส่วนตัวกับคนเหล่านี้ คุณจะไม่ได้อะไรเลย และถ้าเขารู้ว่าคุณมีปัญหาอะไร เขาก็จะขัดขวางคุณ ไม่ให้คุณได้ดีกว่า ทำให้คุณต้องทุกข์ใจมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ คนที่สนใจแต่ตัวเองเป็นหลัก คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่สนใจใครทั้งนั้น คนแบบนี้เขาจะพูดแต่เรื่องของตัวเอง คนอื่นพูดอะไรให้ฟังก็ไม่เคยจะสนใจ ถ้าคุณไปปรึกษาปัญหาชีวิตกับคนแบบนี้ เขาก็คงไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณมากนัก และบางครั้งกลับกลายเป็นว่า คุณต้องมานั่งฟังปัญหาของเขาแทน เพราะคนแบบนี้เขาคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด และคนอื่นต้องฟังในสิ่งที่ตัวเองพูด ถ้าคุณมาปรึกษาคนแบบนี้ คุณจะไม่ได้อะไรกลับไป และยังต้องมานั่งทุกข์ใจกับปัญหาชีวิตของเขาอีก ห้า คนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว เพราะคนที่มีนิสัยแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเผลอไปพูดอะไรให้ฟัง เขาอาจจะนำเรื่องที่คุณพูดมาแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองได้ และบางทีเขาอาจจะนำสิ่งที่คุณพูดไปบอกกับคนอื่นอีกแบบนึง เพื่อทำให้คุณดูแย่ในสายตาคนอื่น หรือไม่ก็อาจจะนำเรื่องของคุณมาต่อรองกับคุณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ควรอยู่ให้ไกล เพราะเขาไม่มีความจริงใจที่จะช่วยเหลือคุณ นอกจากผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น